สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พามาดูบ้านที่ยังไม่เสร็จนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกับบ้านทรงโมเดิร์นราคา ราคา ราคาอยู่ที่ เท่าที่คุยกับผู้รับเหมาแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าวัสดุอุปกรณ์ราคาจะเกรดไหนนะครับ อยู่ที่ระหว่าง เจ็ดแสน ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถที่จะคุยกับผู้รับเหมาได้นะครับ เป็นบ้านของทีมงานสุพรรณ construction ครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บ้านนี้เป็นสีเทานะครับ ข้างบนก็จะเป็นสีเทาเข้มข้างล่าง ก็รอในเรื่องของหน้าตรงหน้าต่างนะครับ พาทุกคนได้มาดูกัน ประมาณนี้นะฮะ ยังไม่ได้เรียบร้อยครับ แต่ก็พาทุกคนได้มาดูหน้างาน ว่างานมันจะออกเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างหน้านี้จะอยู่ที่ เอ่อ สิบสอง เมตรนะครับ โดยประมาณส่วนข้างหลังนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ บล็อกละ ห้า เมตรนะครับ เป็นประมาณนั้น อยู่ที่ประมาณสัก ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ประมาณนั้น ข้างบนครับ เป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะออกแบบได้ดีนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนได้เดินเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันว่าเป็นยังไง สีนี้คือสีนี้เลยนะครับ สีเทา สีเทาอ่อน ส่วนข้างบนนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีขาว หลังคาเป็นเมนทัลชีตเป็นสีเทาเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ก็เหลืออีก เหลือเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เหลือนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ก็ปูกระเบื้องอะไรเสร็จแล้ว นี่ ตอนนี้ผู้รับเหมากับเจ้าของบ้านคุยกันอยู่ อันนี้เป็นกระ
เอออาจารย์มาก่อน
กระเบื้อง สวัสดีครับ อ๋อ นี่เจ้าของบ้านครับ เจอแล้วครับ
เดี๋ยว อาจารย์นี่แหละเอออาจารย์เนี่ย
เนี่ยไม่ได้
เต็มหูครับ เต็มหูครับนี่นะ
พอเจ้าของบ้านนะ แน่นอน
เออ
พอเจ้าของบ้านแล้วครับ นี่นี่ครับ
เออเออครับ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะนี่
ครับครับครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับกับบ้านหลังนี้ นี่ครับ เจ้าของบ้านยืนยิ้มอยู่ครับตรงนี้
ครับครับครับ
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะมารีวิวอีกรอบนะ
เพราะว่ารู้ก็ด้วยอาจารย์นี่แหละตอนแรกพอพอรู้ไปรู้ว่าบ้านใกล้กันเขา
อ่า อ๋อ อืม
ตารางเมตรเขาคิดไม่แพงพูดง่าย
ครับผม คือเขาเป็นเจ้าของร้านก่อสร้างก็เลยราคาถูกกว่าเจ้าอื่น
ๆอ่า ก็โอเคแต่พูดง่ายๆคือ
อ่า โอเคเลยพูดง่ายๆคือมันโอเคทุกอย่าง ลงตัวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฝีมือพวกนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ตามที่เห็นก็นี่คือสัมภาษณ์เจ้าของบ้านแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเราจะมาดูรีวิวดูอีกรอบ อันนี้คือ
ดีไซน์ข้างในนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเองเปลี่ยน
เปลี่ยนเองใช่ไหมเดี๋ยวเราขออนุญาตถามข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้จะเป็นห้องอะไรครับนี่
เอ่อน่าจะเป็นห้องพักผ่อนพักผ่อนก็คือ
ห้องพักผ่อนเนาะ
มี
อืม
ทีวีมีลูกเล่นมีไฟมีเนี่ย
อ่า เป็นแบบนี้นี่คือมันจะแตกต่างจากบ้านหลังเดิมนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่น
คิดว่าจะแตกต่างกว่าเพราะว่านี่เรียนสายเล็กนี่
อืม
ระบบระบบไฟจะเป็นระบบที่ว่าอ่า ใช้เสียง
ใช้เสียงในการสั่งอืมก็จะเป็นแบบนั้น
ในการสั่ง เป็นระบบ Android เป็นอันเนี้ยสั่งด้วยเสียง
อ๋อจะเป็นแบบนั้น
แล้วก็สวิตช์สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์แบบ
แบบ
ใช้
คำสั่งจาก
อ่าสั่งเสียงก็ได้แล้วก็เสียงจากอันนี้ก็ได้
อืมแบบนั้น แค่ยังไม่เสร็จเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วต้องมา
แต่ยังไม่เสร็จอันนี้อันนี้อันนี้ศึกษาอยู่
อ่า
แต่แต่ทำแล้วลองลองที่บ้านที่บ้านลองลองลอง
ทำ อืม
test แล้วพัง
ลองดูแล้วใช่ไหมครับอืม
ก็เราจะมาใส่ตรงนี้
แต่มาใส่ตรงนี้ ต้องต้องต้องมารีวิวหลังจากที่เสร็จแล้วนะอ้าว
อาจจะไม่ได้ perfect แต่ก็
พาเข้ามาดูห้องนี้หน่อยครับห้องนี้เป็นห้องอะไรครับนี่ห้องนอนหรือห้องพักผ่อนหย่อนใจ
อันนี้ห้องห้องห้องนอนห้องนอนคุณแม่
ห้องนอน ห้องนอนคุณแม่ขนาดเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ครับนี่
จำไม่ได้น่าน่าจะคูณสี่สี่กว่าๆครับ
สามจุดห้าคูณสี่ประมาณนั้นนะครับ
ตัวนี้จะเป็นตู้
สี่
built-in
ตัวนี้จะเป็นตู้ built-in ที่มันหลบมุมเข้าไปคือจะ built-in เข้าไปข้างใน
ใช่ built-in เป็น built-in ต่างหากคือบิวแบบ
อ่า ก็แสดงว่านอกเหนือจากงบประมาณในส่วนนี้อ่าก็จะเพิ่มเข้ามา
ครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มตรงนี้เพิ่มจากจากจาก
อ่าส่วน
ส่วนส่วนที่เพิ่ม built-in อันนี้คือเพิ่มเพิ่มต่างหาก
อืม
ครับ
ครับผมปลั๊กฟงปลั๊กไฟนี่ทำไมต้องมีหลายปลั๊กครับนี่
อ่าน่า
เพื่ออะไร
ตรงนี้จะอ่าเป็นทีวีด้วยแล้วก็
อ๋อ
เป็น สายอากาศ
อืมอืมโอเคพอที่จะเข้าใจแล้วครับอืมพอเราเห็นเบ็ดเสร็จมันถึงจะมองภาพออกนะครับ
คือครบครบหมดเลย บางห้องก็จะมีสายเน็ตสายแลนก็จะ
อืมเห็นครับเมื่อกี้เดินเห็นสายแลนอยู่นะครับ
ยก
ทางนู้นก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า นะครับ
ครับครับ
อืม
มีไอเดียแปลกๆ นั่นนะไอเดียสิ่งกูขึ้นสวรรค์
ห้องทางนี้ก็ประมาณสามคูณสามเมตรครับนี่ครับเป็น
ตัวนี้เสียหายพิเศษ
ฝ้าด้านบนก็จะเป็นแผ่นเรียบเรียบลงมาครับตามที่เห็น นะครับเป็นประมาณนี้
สีพ่อเสียหายอยู่
นี่ครับ เท่าที่ฟังดู option ของบ้านนี้ไม่ธรรมดานะต้องบอกว่าทันสมัย คำสั่งด้วยเสียงเปิดไฟอย่างนี้มาปุ๊บเปิดทีวีอย่างเงี้ยอืม
ครับเปิดไฟหน้าบ้านเปิดไฟ หลังบ้านเปิดนี่สิเฮ็ด
เรียกเลย
เดี๋ยว
อ่า
มันจะ
ไม่ธรรมดา
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่คุณพัก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้เสร็จเดี๋ยวสุพรรณ construction เนี่ยต้องต้องหาทีมนี้มาเลยนะอืม
หาหาทีมในทีม